Go!
สวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนเพจ กอล์ฟ ไข่แลนด์ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามา ที่ ปรางค์กู่ฤาษีนะครับ ตำบลหนองเยืองนะครับอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็น เป็นวัตถุโบราณเออเป็นสถานโบราณนะครับโบราณสถานสถานโบราณโบราณสถานนะครับ เอ่อ สไตล์ เดียวกับ นครวัดนครธมนะครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดราวๆนั้นครับ แบบบายนนะครับสไตล์ การสร้างแบบศิลปะบายนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ถ้าภาษาบ้านๆเราเรียกว่าโรงพยาบาลนะครับสมัยก่อน อโรคยานะครับเป็นเกี่ยวกับที่รักษานะครับ คนเจ็บคนป่วยนะครับสมัยนั้นเนาะสมัย คราวนู้นนะครับสมัยพระเจ้าชัยวรมันนะครับของเขมรช่วงนั้นก็เขมรนะครับ ปกครองดินแดนในแถวแถวนี้เนาะบริเวณ บุรีรัมย์สุรินทร์โคลงโคราชนะครับที่ที่เราเห็นกัน ศิลปะแนวนี้จะเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกปรางปางกู่นะครับ ก็ ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้ใหญ่มาก เป็น สิ่งก่อสร้าง ที่เราพบเห็นกันมากนะครับฝั่ง บุรีรัมย์ โคราชนะครับฝั่งนี้จะจะจะเจอเยอะนะครับ ฝั่งขอนแก่นเงี้ย อ่านี่ก็จะเป็นสระนะครับสระนี้ก็จะมีมาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ มีมา นานแล้วนะครับ อ่าเขาก็ ปลูกบัว นะครับให้เพื่อความสวยงามนะครับ ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่า เราก็จะมีเนี่ยครับเราก็จะเห็นมีแนวก็ มีแนวแนวอาคารแนวตึกนะครับพื้นนะครับ อ่า ก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ อ่า ก็จะมีซากซุ้มประตูนะครับมีรอยซุ้มประตูอยู่ นี่นะครับ ซุ้มประตู มีเราจะเห็นว่าเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะครับแล้วก็จะมี นี่ครับ อ่าเป็นรูเป็นรูนะครับตามก้อนอิฐนะครับ ก็จะเป็นการขนย้ายนะครับมา ก่อสร้างในสมัยก่อนนะครับ ก็จะเราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นศิลปะขอมนะครับสมัยโบราณก็จะมี หลุมนะครับ นี่นะครับมีแนวมีลายแกะสลักนะครับ ลายหินแกะสลักต่างๆนะครับ อ่าเป็นศิลปะของขอมยุคก่อนนะครับ อ่าด้านนี้เขาก็ นี่นี่เป็นซุ้มประตูครับเมื่อก่อนเล็กๆนะครับแต่นี่ มีสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ด้านในนะครับ อ่าเราพามาสักการะกันนะครับ อ่า นี่นะครับ อืมเป็นซุ้มประตูเล็กๆนะครับ ก็จะมี แกะสลักลายต่างๆไว้ตามซุ้มประตูนะครับ อ่า นะครับ ก็บริเวณนี้ครับเมื่อก่อนก็น่าจะเป็น พื้นที่นะครับของ ของ ของโบราณสถาน หลายๆแห่งครับแต่อาจบางทีอาจจะ พังไปตามกาลเวลานะครับตั้งแต่นู่นนะครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี่นะครับ ก็ หลายร้อยปีแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ปางกู่ฤาษีนะครับ ก็ อยู่บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ก็บ้านใหม่ชัยพจน์บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับก็จะมี อีกปางหนึ่งนะครับจะใหญ่กว่านี้นะครับปางกู่สวนแตงนะครับจะอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่ง อ่าวันนี้ก็พา ครอบครัวมาด้วยนะครับ สุดหล่อ นะครับพาลูกมาเที่ยวด้วยนะครับพักผ่อนอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแนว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  ตัวอาคารนะครับแนวตัวอาคาร นะครับ ก็ผุพังไปตามกาลเวลา นะครับ ก็ ขอฝากนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผมก็จะพา ไปเที่ยวนะครับไปชมสถานที่ต่างๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็จะพา ไปเรื่อยๆนะครับไปที่ไหนผมไปที่ไหนผมก็จะแวะ นะครับถ่ายมาให้ดูให้ชมนะครับว่า เอ่อตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้น่าไปเที่ยวน่าไปติดตามนะครับ นะครับ ก็ต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะครับ แล้วบ้างนะครับก็ ต้นไม้ขึ้นปกคลุมก็เลยทำให้ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ตรงนี้ก็เวลามีงานพิธีสำคัญต่างๆนะครับชาวบ้านก็จะมาทำ ที่นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ พระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับ อ่ากรมศิลป์ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับที่นี่นะ อ่า นี่ครับ ประวัติ ปรางค์กู่ฤาษีนะครับ นี่ ศาสนาพุทธลัทธิมหามหายาน ก่อสร้างโดยศิลาแลงหินทรายนะครับ นี่ เนี่ยครับ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยา นะครับ สถานพยาบาลนะครับเนี่ยเป็นโรงพยาบาล นะครับ นี่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ นู่นนะครับพุทธศักราช นี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็โอ้โหเป็นพันปีละ อืม นะครับกรมศิลป์ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดมีนาสองสี่เจ็ดแปด นะครับ อ่า สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมานะครับ ได้ขึ้นมาแล้วปรางค์กู่ฤาษีนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอฝากไว้นะครับ ปรางค์กู่ฤาษีนะครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวปรางค์กู่สวนแตงที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับใน อี พี หน้านะครับ อี พี ถัดไปวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ